ด่านที่สามของการบำบัด OCD ด้วยตัวเองก็คือ การเลิกทำสิ่งที่เรียกว่า Reassurance คำว่า Reassurance น่ะจะมีความหมายประมาณว่า การทำให้มั่นใจ หรือสิ่งที่เป็นหลักประกันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆ การ Reassurance ก็คือ การถามคนอื่นหรือคนรอบตัวเรา ในเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ OCD ที่เราเป็น เพื่อต้องการเพื่อต้องการคำตอบที่จะทำให้เราสบายใจขึ้น สบายใจขึ้นมามากขึ้น หรือจะเป็นการระบายเกี่ยวกับเรื่อง OCD ที่เราเป็นให้คนอื่นฟัง ก็ถือว่าเป็นการ Reassurance ได้เช่นกัน เพราะลึกๆแล้วเนี่ย เราก็อยากได้คำปลอบใจจากคนที่เราระบายให้ฟัง หรือจะเป็นการเซิร์ชอินเทอร์เน็ต หาคำตอบเรื่อง OCD ที่เราเป็นต่างๆ รวมถึงพวกเว็บกระทู้ต่างๆ เช่น พันทิปหรือ Reddit อะไรพวกนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ Reassurance ด้วยเหมือนกันครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้น ต่อจากนี้จะคือตัวอย่างของการ Reassurance ครับ ซึ่งใน OCD แต่ละประเภท หรือแต่ละแบบที่คุณเป็นนั้น การ Reassurance หรือการถามเพื่อความสบายใจเนี่ย อาจมีลักษณะที่ดูแตกต่างกันออกไปบ้าง แต่หลักๆแล้วก็จะคือการถามหาคำตอบจากผู้อื่นเกี่ยวกับ OCD ตัวเองครับ เช่น OCD เกี่ยวกับความรุนแรง ตัวอย่างก็อาจจะเป็นประมาณว่า สมมุติว่าคุณมีความคิดผุดขึ้นมาว่า จะทำร้ายคนอื่น หรือทำเรื่องแย่ๆอะไรก็ตาม ที่คุณอาจจะรู้สึกยอมรับไม่ได้ และก็ไม่ได้รู้สึกอยากทำเลย คุณก็เลยรู้สึกทนไม่ได้เกี่ยวกับความคิดนั้นๆ จนต้องไปถามพ่อแม่ เพื่อน หรือคนใกล้ตัวใครก็ตาม ว่ามีความคิดแบบแบบนี้ขึ้นมา มันหมายความว่ายังไง เราจะเป็นแบบเราจะเป็นแบบนั้นไหม หรือจะไปหรือเราจะไปทำตามความคิดนั้นไหม ซึ่งถ้าคุณที่คุณถามตอบกลับมาประมาณว่าไม่เป็นไรหรอก หรือมันก็แค่ความคิด หรืออะไรก็ตามที่เป็นเชิงปลอบใจอะอะไรประมาณนี้เนี่ยคำตอบพวกนี้คำตอบพวกนี้ก็อาจจะทำให้คุณสบายใจขึ้นมาหน่อย แต่ในระยะยาวคุณเชื่อเถอะ มันจะไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ ซึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกที่หลัง หรือจะเป็นการเซิร์ช Google หาคำตอบในสิ่งที่เราเป็น หรือหาพวกกระทู้ต่างๆ เช่นพันทิป Reddit อะไรพวกนี้เนี่ย หาคนหาคนที่เป็นแบบเดียวกัน หรือไม่เราอาจจะตั้งกระทู้ถามเองเลยก็ตาม เกี่ยวกับความคิดแย่ๆ ความคิดรุนแรงที่เรามีขึ้นมา อะไรพวกนี้ก็คือการ Reassurance เหมือนกัน หรือถ้าเป็น OCD ประเภทกลัวความสกปรก กลัวเชื้อโรค ตัวอย่างก็อาจจะประมาณว่า สมมุติว่าคุณไปเจอคนที่ไอจามมา แล้วพอคุณกลับบ้านมา แล้วก็ถาม แล้วก็ถามพ่อแม่หรือคนรอบตัวว่า ไปเจอคนไอจามมาเนี่ย จะเป็นอะไรไหม จะป่วยไหม จะติดหวัด จะติดหวัดไหม อะไรแบบนั้น แล้วถ้าได้คำตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่ติด ไม่น่าติดหรอก อะไรแบบเนี้ย ก็จะทำให้เราสบายใจขึ้น แต่ก็ถือว่าเป็นการ Reassurance หรือถ้าเป็น OCD ประเภทกังวลเกี่ยวกับร่างกายมากเกินไป หรือ Sensory Motor OCD เช่นกังวลเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการหายใจ การกลืนน้ำลาย การกระพริบตา การปัสสาวะ หรืออื่นๆ ตัวอย่างของการ Reassurance ใน OCD ประเภทนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นแน่นอนการถามคนรอบตัวเกี่ยวกับสิ่งที่เราเป็น ว่ามันปกติไหม หรือจะเป็นอะไรไหม ซึ่งก็รวมถึงการ search Google ด้วยเหมือนกัน เกี่ยวกับสิ่งพวกนี้เนี่ยที่เราเป็น ซึ่ง OCD เนี่ยยังมีอีกมากมายหลายประเภทกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าให้ยกตัวอย่างทุกประเภทเลยเนี่ย คลิปนี้มันก็อาจจะยาวไปหน่อย ก็เนี่ยแหละครับ ตัวอย่างของการ Reassurance ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าหลักๆแล้ว มันก็คือการถามคนอื่นเกี่ยวกับ OCD ที่เราเป็น เพื่อต้องการคำตอบอะไรก็ตามที่สามารถทำให้เราสบายใจขึ้นได้ ทีนี้คุณก็อาจจะสงสัยว่า แล้วอย่างนี้เราจะไม่สามารถถามคนอื่น หรือ search Google หาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งผิดปกติที่เราเป็นได้เลยเหรอ เพราะงั้นก็ถือว่าเป็นการ Reassurance หมดอะไรแบบนั้น ยิ่งถ้าเป็นพวกเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ย ถ้าห้ามไม่ให้หาข้อมูลเลย แล้วถ้าเป็นอันตรายขึ้นมาจะทำยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าไม่ครับ คุณยังสามารถหาข้อมูลหรือถามคนอื่นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นได้อยู่ การถามคน การถามหรือการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ไม่ถือว่าเป็นการ Reassurance ไปซะหมด ซึ่งตรงนี้แหละ ผมจะมาบอกว่าการถามแบบไหนเนี่ย คือการถามแบบที่เราต้องการข้อมูลจริงๆ หรือแบบไหนคือแค่ต้องการความสบายใจ ซึ่งทั้งสองแบบนี้เนี่ย มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ครับ การถามแบบที่คุณต้องการข้อมูลจริงๆ แบบที่ไม่ใช่เป็นการ Reassurance คือการถามแบบที่คุณไม่รู้มาก่อนว่าสิ่งที่คุณเป็นนั้นคืออะไร และก็ยังไม่รู้ว่าที่คุณเป็นนั้นมันคือ OCD คิดว่ามันผิดปกติจริงๆ แล้วก็เลยหาข้อมูลอะไรแบบนั้น ไม่ถือว่าเป็น Reassurance ซึ่งตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เน้นย้ำคำว่าไม่รู้มาก่อนนะครับ ส่วนการถามแบบ Reassurance หรือ การถามเพื่อแค่ต้องการความสบายใจเนี่ย มันจะเป็นประมาณว่า คุณก็เคยถามหรือหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆมาแล้ว และก็ได้คำตอบไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือกังวล เกี่ยวกับเรื่องเดิมเรื่องนั้น คุณก็จะไปถามคนอื่น คนรอบตัว หรือ search Google เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆอยู่เสมอ ไม่สบายใจเมื่อไหร่ก็ search ก็ถาม search ถามอยู่แบบนี้ ทุกครั้งที่ความคิด OCD ผุดขึ้นมา แบบคำตอบคุณก็รู้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ เพราะคุณเคยถามไปแล้ว แต่แค่ต้องการความสบายใจ ความชัวร์ เลยถามอีกเรื่อยๆ ทุกครั้งที่รู้สึกกังวล ถ้าแบบนี้คือการ Reassurance ครับ ตัวอย่างเลยก็เช่น สมมุติว่าคุณรู้สึกว่า อยู่ๆก็ต้องควบคุมการหายใจด้วยตัวเองตลอดเวลา ไม่สามารถปล่อยให้มันหายใจอัดเองอัตโนมัติได้ เหมือนก่อนหน้านี้ หรือแบบ หยุดสังเกตการหายใจของตัวเองไม่ได้ แล้วก็รู้สึกหายใจไม่อิ่ม ไม่สบาย อะไรแบบเนี้ย คุณก็เลย search Google หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือไม่คุณอาจจะถึงขั้นไปหาหมอไปตรวจเช็คเลยว่าการหายใจมันผิดปกติไหม สรุปหมอบอกคุณว่ามันปกติทุกอย่าง ก็เลยทำให้คุณสบายใจขึ้นมาเยอะเลย แต่พอเวลาผ่านไป คุณกลับ คุณกลับมารู้สึกเหมือนเดิมอีกรอบ ก็เลย search Google แล้วก็ไปหาหมออีกรอบ ก็ได้คำตอบกลับมาว่ามันปกติอีกรอบ แล้วคุณก็สบายใจขึ้นมาอีกรอบ เหมือนเดิม แล้วคุณก็กลับมาเป็นอีก แล้วก็ไปถาม แล้วก็ได้คำตอบ ว่ามันปกติเหมือนเดิม แล้วคุณก็สบายใจขึ้น แบบนี้เรื่อยๆวนเป็นลูปเนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ย ถ้าแบบนี้ครับ คือการถามแบบแค่ต้องการความสบายใจ หรือ Reassurance เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ไอตัวอย่างที่ยกไปข้างต้นเนี่ย คือ OCD ประเภท การกังวลเกี่ยวกับร่างกายมากเกินไป หรือ Sensory Motor OCD แบบกังวลเกี่ยวกับ แบบกังวลเกี่ยวกับการ หายใจ การกลืนน้ำลาย การกระพริบตา การฉี่ กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็อีกมากมายครับ เกี่ยวกับร่างกายของเรา แบบมันจะประมาณว่าหยุดสังเกตสิ่งพวกนี้ไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย นี่แหละครับ การถามแบบ Reassurance มันจะเป็นประมาณนี้แหละ ทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมเราต้องเลิกการ Reassurance หรือการถามเพื่อความสบายใจ อย่างแรกเลยนะครับ การที่คุณไปถามคนอื่น หรือ search Google ถามหรือจะพันทิปอะไรก็ตามเนี่ย บางทีคนที่คุณไปถามเขา เขาก็ไม่ได้รู้คำตอบที่ถูกต้องจริงๆ แต่เขาตอบคุณเพื่อแค่ให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นก็เท่านั้น แบบเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่า OCD ที่คุณเป็นมันคืออะไร มันเป็นยังไง เพราะในจำนวนของคนทั้งหมดในสังคมเราเนี่ย คนที่เป็น OCD จริงๆ ถือว่ามีไม่มากเลยครับ ถือว่าเป็นส่วนน้อยเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ถ้าคำตอบที่คุณได้จากคนอื่นนั่นน่ะ มันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ คุณอาจจะได้แค่ความสบายใจอย่างเดียว แต่คำตอบที่ได้มันอาจจะผิดก็ได้ แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยเนี่ย การที่คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือกังวลเมื่อไหร่ แล้วก็ถามเมื่อนั้น กังวลเมื่อไหร่แล้วก็ถามแบบเนี้ย หรือจะเซิร์ชอินเทอร์เน็ตก็ตามเนี่ย ถ้าทำแบบนั้น คุณจะไม่มีภูมิคุ้มกันกับ OCD ของคุณเลย แบบว่าคุณทนอยู่กับความอึดอัด ความกังวลต่อ OCD ของคุณไม่ได้เลย ต้องการคำตอบอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองจะไม่เป็นไร พยายามจะหลีกเลี่ยงความอึดอัดจาก OCD อยู่ตลอด ซึ่งตั้งแต่ในคลิปตอนที่หนึ่งหรือตอนที่สองของเส้นทางการบำบัด OCD ด้วยตัวเองน่ะ หนึ่งในกุญแจสำคัญเลยของการบำบัดก็คือ การต้องเผชิญหน้ากับ OCD ที่ตัวเองเป็น แต่ถ้าคุณมัวแต่ถามเพื่อแค่ต้องการความสบายใจอยู่แบบนั้น ก็เท่ากับว่าคุณทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณควรจะทำจริงๆ คุณควรที่จะเผชิญหน้ากับ OCD ไม่ใช่หลีกเลี่ยง ก็เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่คุณควรจะเลิกการ Reassurance แต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ย การที่จะเลิกทำมันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียว แต่ผมก็จะลองแนะนำวิธีที่คุณจะเลิกการ Reassurance ให้แล้วกันครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับการที่เราจะเลิกการครุ่นคิดและการย้ำทำนั่นแหละครับ ก็คือเราจะต้องยอมรับกับความไม่แน่นอน เพราะชีวิตเราไม่มีอะไรที่แน่นอนอยู่แล้ว แต่การที่คุณพยายามแต่จะไปถามหาความสบายใจจากคนอื่น มันก็คือการที่คุณเอาแต่แสวงหาความแน่นอนว่าตัวเองจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเราลองยอมรับกับความไม่แน่นอนดู พอมีความกังวลเกี่ยวกับ OCD ขึ้นมา แล้วเราคิดว่า มันก็อาจจะเป็นแบบความคิดนั้นก็ได้นะ หรืออาจจะไม่ก็ได้ แค่นี้เราก็ไม่ต้องไปถามคนอื่นแล้ว หรือเซิร์ช Google อะไรแล้ว เพราะต่อให้ถามไปอ่ะ ยังไงทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนอยู่ดี นั่นแหละครับ แล้วพอคุณรู้แล้วว่าการถามแบบเนี้ย หรือการ Reassurance เนี่ย มันไม่ดี ไม่ควรทำ คุณก็ไม่ต้องไปทำมัน ซึ่งแรกๆเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด อยากจะถาม อยากจะเซิร์ชมากหน่อย แต่ถ้าลองทนไม่ทำมันดู ความอึดอัด ความอยากถาม มันก็จะค่อยๆลดน้อยลงไป หรือไม่คุณอาจจะถามให้น้อยลงก็ได้ แล้วค่อยๆลดจำนวนการถามลงไปอะไรประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้แหละครับ สำหรับแนวทางวิธีการที่จะเลิกการ Reassurance แบบคร่าวๆ ตอนนี้เราก็ได้ผ่านทั้งสามด่าน สามสิ่งที่ต้องเลิกทำในเส้นทางการบำบัด OCD แล้วนะครับ นั่นก็คือการครุ่นคิด การย้ำทำ และการถามเพื่อความสบายใจ แต่มันยังมีอีกหนึ่งสิ่งครับ แต่คราวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องทำ นั่นก็คือ sit with anxiety หรือแปลว่าการทนอยู่กับความอึดอัด ความกังวล หรือความไม่สบายใจ ซึ่งถ้าคุณได้ดูทั้งสามคลิปที่ผ่านมาเนี่ย เกี่ยวกับการบำบัด OCD ด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนก็รวมคลิปนี้ด้วยนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าถ้าอยากจะเลิกทำทั้งสามอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการครุ่นคิด การย้ำทำ หรือการถามคนอื่นเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่จำเป็นที่จะต้องที่จะต้องทำก็คือ การทนอยู่กับความอึดอัด หรือ sit with anxiety เนี่ยแหละครับ ซึ่งคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยแหละ ถึงแม้จะมีพูดเกี่ยวกับมันไปบ้างในสามคลิปที่ผ่านมา แต่เดี๋ยวเราจะมาลงลึกเกี่ยวกับมันอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันครับ